ลมหายใจเข้ารู้ ลม ไม่ต้องบังคับ เพื่ออะไร คำสอน สี่ข้อ ข้อหนึ่งคือให้เราของเรานั้น ส่วนมาก เรามีความรู้สึกอย่างไร เวลาต่างระหว่างลมหายใจเข้า ยาว
วากสังโฆ เส สัตตัมมะ วันโตการสกาตายจาวิดาตายใจตัสเม มนายนะบันดนายนะ สนายังวิโนทนะปริสลานารามาตามาตายา ติ อายังโกเมกายโย เป็นบนหรือเป็นบาน ราสุรอบวรนานัปกา ลอมากังพังผืน เน อันตังคุณังไสน้อยบทตาเรียงนานไม่ บอกพอน้ำเหลือง เรามีความตายเป็นธรรมดา
ติอายุวันโนสุขังภา รันติจามาริงสุจามาริสเร
กาวายคน ปาปิ
ประโยชน์สิ่งไหนมันเป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่สังคม ตอนนี้เราก้าวเข้ามาแล้วผมบอกลูกบอกหลานว่าแม่จะไปวัดเด้อ
แล้วก็อยากออกข้าวบ่หัน
เขาดังเลย